อัปเดตน้องมาริน ลูกสาวมิว นิษฐายิ่งโตแววน่ารักยิ่งออก ยิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องมารินลูกสาวนางเอกดังมิว นิษฐา แถมนับวันเนี่ยก็ฉายแววความสวยเหมือนคุณแม่ยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะรอยยิ้มที่ถอดคุณแม่มิวนั้นออกมาเป๊ะๆ โดยล่าสุดใน อินสตาแกรม ของแม่มิวนั้นก็ได้ออกมาอัปเดตภาพความน่ารักระหว่างคุณแม่และคุณลูก พร้อมแคปชั่น ติดอีโมจิหัวใจสีขาวสี่ดวง หลังจากนั้นนะก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักเพียบเลยล่ะค่ะ เช่น น้องมารินยิ้มย่นจมูกแบบแม่มิว น่ารักมากๆเลยค่ะ คุณแม่คุณลูก ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวยได้แม่จริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ